ทุกคนและคลิปนี้อยู่กับเกม Minecraft เล่นกันดีกว่าทุกคนเรา นี่คือหมวดเอาชีวิตรอด อาหารเยอะเกินไหมเปล่า ก็คลิปนี้เราไปเหนือกัน หมูเอาไป2ชิ้น เอาดาบด้วย The Creeper เอาท่อไปด้วย The Creeper เอานี่ไปด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาฝานนี่ พอนะไปละ ไปดีกว่า ไปกันดีกว่า ผีฝนตก ไปกับฝนได้ดีละ โอ้ยฝนตกไอ้สัตว์เอ้ย เราไปหาว่าทำกันหน่อย แมวไหนวะ ครับ เรามาขุดเนื้อกัน แป๊บหนึ่ง ครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเอามัวกดดี ครับ ให้ฝนหยุดตกเดี๋ยวนี้ ให้ฝนหยุดตก
คุณคะ ทุกคนลงมาทำทางนี้นะคะ
ตอนประมาณทำท่อน
สงสัยคุณน้องคงคิดว่าคุณเป็นแฟนผม
ไก่อีก20ตัว ต่อ ก็กดเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย